สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ ตอนนี้ก็ปัญหาเกิดแล้วค่ะ สไลด์ของเรา เบียดกับตาชั่ง เบี้ยวหมดเลย ไม่ได้ดูนะ ไม่ได้ดูข้างซ้ายเบียดเขาเลย
รถเบียดขี่รถตำตะสัง
แต่ปานนั้นก็สิไปอันเฮ็ดใบขับขี่อยู่
ไอ้
สิไปเฮ็ดท่อสามพะนะ บ่ผ่านแล้วท่อสาม มันมืดมันมองบ่เห็น ต้องดึงคืนค่ะ มันเบี้ยวเข้าด้านในเลย ต้องพากันดึงออกมาก่อน ไม่รู้ว่าเสียงอะไรคิดว่าไอ้ตรง ไอ้ตรงนี้มันขูด แต่ไม่ใช่ มันดันเข้าเลย ยังไม่ถึงบ้านยังไม่ได้ไปไหนมาไหนเลย
ว่าไม่ได้เลย อยู่ในใจว่าหันกับทวงนี่ว่าตาสั่งคือสั้นเด้ว่ามันสิบ่ต่ำดิมันไปตามทางห่างนึกว่ามันสิตามทางกัน เออขึ้น
ขึ้นไป
เรื่อง
เอาเอา คืนแล้วคืนแล้ว สีโปแตกเบิดแล้ว คือหูจักแต่ว่าสิได้เฮ็ดสีใหม่นี่ คืนละคืนละคืนละ
เดี๋ยวดูเห็นปะ
มันอยู่มาทางหลังค่ะ ต้องดึงขึ้นแล้ว
เออ ขึ้นมาทางกันตัวเนี่ย
ขึ้นแล้ว
ฮะ
เป็นยังอ่ะ
แตกอีแตก หรือว่าตอนก็ส่อม งั้นตอนก็ส่อมแล้ววะ ขึ้นมาแล้วทางขวางแล้ว เดี๋ยวลองเอาสไลด์ลองไปสไลด์ถาดมัน สไลด์ถาดขึ้นมา เหมือนเดิม
ยังดีนะที่เหล็กมันบาง
เนี่ยขาดจากบาทใช่ไหมเนี่ย
สีโปแตกเบิดแล้ว
บ่แต่เราสอดเลยเหรอเล็กอ่ะ มันถือตัวนั้น
มันเป็นเหล็กห้างน้ำมาซื้อบ่แม่นติ
เดี๋ยวมึงออกก็ได้
สังกะสีซื่อๆดอก
แล้วค่อยแจกน้ำเกลือ
อ้า อิหยังอีก ได้ยังได้ยัง ได้แล้วค่ะ
เนี่ย เอาเอาเอา
ฮะถอยกลับทำไมอีก ได้กลับบ้านถังหนึ่งค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้ เจ้าของเขาคุยกันก่อน ตกลงราคากันดีๆก่อน ถ้าตกลงละโอเคราคานี้ก็จะเอาไปส่งเราค่ะ ตัวนี้ได้มาแล้วได้เอากลับถังหนึ่งก่อน
เดี๋ยวเขาจะเอามาแรงดันกันเนาะมาบ้าน
ได้งานแล้วบักดู ตลอดเลยพี่น้อง
ตัวครับที่เราตำตาสั่ง คนน่ะไปเบิ่งห้อยผมดำไปคืออยู่
อืม
เฮ้ยเดี๋ยวผมจะฟังให้หรอ เขาตัวเลย ดีทหารหมอลำบ่ไปเบิดอ่ะ ดีทหารหมอลำบ่ไปเบิดอ่ะเนาะ ดีทหารหมอลำ
ดีอยู่มันว่าไปหอดหานหมอลำมันไป มันว่าไปหอดถาดอ่ะ
ว่าเดี๋ยวไอ้เจดันถึงจังไหม
จะเอาถาดไปน้ำนี่แล้ว
โอ้มีอยู่ห้องกับวัดมีเลย
คนขับสิบล้อ ร้องช่วยเลย นี่ขูดไปตั้งแต่ กลาง ตาสั่งพี่ มันมืดกับพี่น้องมันบ่เห็นดอก อืม อืม ห้อยขูดตาซัง ยาวเลย ขูดยาวเลย คิดว่าตรงพื้นท้องมันนะไม่ไม่ผ่าน แต่บ่แม่นตี้มันลายขางค่ะ ขูดไปเลย เดี๋ยวกลับบ้านจะเอาไปทำใหม่ อย่าเป็นยามนี้ท้อบ่ทันได้มีเงินซ่อม ใช้ใช้ไปก่อน ถ้าลูกน้องวังอิหยังอีก สีโปแตก
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
สีโปแตก แตกหลายกว่าเก่าบัดนี้
พ่อพ่อพ่อ เอาดันมา เอา
คันยามบ่มีเงินนี่มีแต่แนวเป็นเนาะโอ้ย เดี๋ยวพี่เต้ก็จะมาแล้ว
มา
ประมาณอาทิตย์นี้แหละค่ะไถนาแล้วแล้ว
มาดูมาดัน เดี๋ยวไปเล่นดู
ถ้าได้พี่เต้มาก็สบายค่ะ ได้มือขวากลับมาแล้ว พี่เต้แกเป็นงานหลายอย่างนะ ขับรถก็ได้ ซ่อมรถก็ได้ ขับรถไถ
แล้วแต่มาสั่งเรื่อย
ได้หมดเลย ครบเซตอยู่คนเดียว จ้าง จ้างไผนี่บ่คือจ้างไอ้เต้ค่ะ จ้างผู้นี้นี่คุ้มคัก ตื่นก็ตื่นแต่เช้านะ ถ้าแปดโมงนี่ ลงมาบ้านนี่ต้องเห็นเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้า ถ้าตื่นสายก็นอนรอค่ะ คันเจ้าคันเจ้านายตื่นสายก็ นั่งรอนอนรอค่ะ แต่ว่าตื่นมานี่ต้องเห็นเราเลยแหละ สกูปปี้ดูก็ค่อยๆสอนไปค่ะ เพราะว่าเขายังเด็กอยู่ พูดอะไรมากไม่ได้ ค่อยๆสอนไปค่ะ เด็กน้อย อายุกี่ปีนะจำไม่ได้ สิบห้าหรือเปล่า แม่นบ่สิบห้ายังคือผู้ใหญ่ค่ะ เดี๋ยวจะถามมันใหม่
เดี๋ยวเขาดึงหลอกว่ามันนั่นพ่อ
เอาทรายไปส่งสิบล้อ ขึ้นตาซัง ส่งทราย
รู้ครับ เออมันมีที่ดีกว่า
เอา
ขาด ดึงอันนี้ไปน้ำกันเลยตัวนี้
มันคือลงฟ้าอีกแล้ว
เอาถาดดึงอันนี้ไปน้ำกันเลยตัวนี้ เอากำมะล่อใส่ เนี่ยกอเขามุมเนี่ยแล้วก็กอเขาหันให้มันดึงมาพร้อมเลย เออแม่นแม่น เดี๋ยวดูแล้วก่อน เอากำมะล่อมากอมาก็ กอเขาหัน
มันสิว่าตกติกับมาล้อนะ
แล้วก็มากอเขา เนี่ยเนี่ยกอ กาว่าให้มันดึงดึงมาน้ำกันนะ เออเอากำมะล่อมุม
ได้งานแล้วซอยคุปปีดูนี่ ได้งานทำแล้ว ไม่มีงานให้ทำก็ให้ล้างรถแบ็คโฮ โอเคค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้
นี่นี่ขออย่างนี้ก็ได้ขอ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 
ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเจ๊แอมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ